นี่นะครับ มาดูถั่วฝักยาวซึ่งดกมาก เพิ่งจะเริ่มได้เก็บนะครับ ดูสิครับ เก็บทุกวันเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะโตเกินมันจะฝ่อ ดูสิครับ ดกมากๆ ดกมากๆนะครับ ดูที่พื้นนะครับ ดกจริงๆ ใช้ต้นเสายูคาต้นยูคานะครับ เป็นเสาให้เขาปีน ดกมากครับดกมาก พื้นก็เปียกต้องรดน้ำตลอดนะครับ พื้น ให้มีความชื้นตลอด ปุ๋ยเคมีก็ใส่บางส่วน ใส่เป็นบางครั้งนะครับ ปกติจะเน้นทางปุ๋ยคอก ดูสิครับ อันนี้พรุ่งนี้เช้าก็พร้อมที่จะเก็บยังเล็กอยู่ พรุ่งนี้เช้าใช้ได้ ต้องเก็บทุกเช้าทุกเช้านะครับ ไม่งั้นมันจะโตเกินเก็บไม่ทัน มันจะฝ่อ นี่ครับ ขณะนี้ต้องรอพรุ่งนี้ที่จะเก็บได้ ครับวันนี้ก็เก็บเพียงแค่นี้ไปก่อน เก็บไม่ทันนะครับ เดี๋ยวก็จะมัดเป็นมัดมัดเป็นกำแล้วก็ ไปส่งตลาดไปขายที่ตลาดนะครับ สดๆนะครับ สดๆสวยมากครับ ไม่มีหนอนเจาะไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยอะไรเลย สมบูรณ์ดีมากครับ พืชเขาแข็งแรงดีโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปุ๋ยที่ใช้เราใช้ปุ๋ยท็อปวันนะครับ ท็อปวัน สูตร28-11-5นะครับ ใช้สูตรนี้ นี่แหละครับเจ้าของสวนตัวจริง ชื่ออะไรครับ
นายเสงี่ยมเกลือรำ
ครับ ฟังนามสกุลก็รู้ว่าคงเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าจะลงท้ายด้วยรัมโอเคครับถั่วแกปลูกดกมาก ให้น้ำตลอดนะครับ ดูสิครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ